พาไปดู Shekary นะคะ มาหา Shekary แล้ว
สวัสดีครับผม
<laughs>
Shekary ครับ วันนี้วันนี้มีอะไรมาใหม่เดี๋ยว present ให้พี่มิ้นดูก่อน
อ่า
อ่า
มีของเล่นมาอีกแล้วเนี่ย
อยากรู้ไหมอะไรไหม ปีปีนี้ปีปีหน้านะครับ เราเตรียมสำหรับงานปีหน้า แล้วก็เราจะเปิดตัวเนี่ยก็คือเปิดตัวตั้งแต่ตอนนี้ตอนนี้นะครับ มีสีซีรีส์ใหม่อันไหนบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
อ่า
ซีรีส์ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์เอ่อตัว สาม ดี Laser นะครับ ยู วี เนี่ย ยู วี เขาเป็น ยู วี เขา ยู วี เคียมูเคียมูระนะครับ จะเป็นการทำเทคโนโลยีตัวใหม่ของ Shekary นะครับ ที่ใช้ body เป็นตัวนี้
อื
body ตัวนี้อ่าเดี๋ยวดูเห็นไหมครับ
ม
body เขาจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บ body ตัวนี้เป็น body เพจในนะ
อ่า เป็นเพจไหน
เขามีเพจด้านในนะครับ เพจด้านในของ Shekary เนี่ยจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ ตรงที่ว่าเพจตัวเนี้ยจะเป็นเพจทรงโค้ง พอเป็นเพจทรงโค้งเนี่ยเขาจะเก็บองศาได้ทุกองศานะครับ อ่า นี่คือเป็นจุดขายเลย แล้วเพจที่ใหญ่นะครับ เต็มตัวตั้งแต่ปลายตาจนถึงปลายชบาเนี่ยนะครับ เพจใหญ่มากนะครับ เราทำเป็นเพจคงที่เพราะว่าลดปัญหาในการที่เพจวิ่งเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะหลุดนะครับ เราเลยใช้เป็นเพจคงที่นะครับ โอเค ส่วน ยู วี นะครับ เทคโนโลยีตัวใหม่ของทาง Shekary นะครับ ซึ่งเป็น ยู วี เขาเรียกว่า ยู วี คิรามูระนะครับ ผ้า ยู วี ตัวนี้ นี่หมึกดิ้นหมึกดิ้นนะครับ จะเห็นตรงท้องชัดชัดเจนนะครับ
อ๋อ
นี่สีเขาจะสดสดมากนะครับ
สวยมาก
Shekary ก็ยังคงความเป็นมาตรฐานที่ชบาแข็งนะครับ ชบาแข็งกันสนิมแล้วก็ทนสนิมนะครับ ต่อด้วยตานะครับ ตาที่เป็นตาเป็นเรืองแสงนะครับนี่
อืม
เราอัปเดตตาตัวใหม่เป็นตาเรืองแสงนะ จะเห็นตาเรืองแสงนะครับ ซีรีส์ใหม่บอกเลยว่าเด็ดมาก น่าโดนมาก ไซส์มีตั้งแต่ สามจุดศูนย์ สองจุดห้า สองจุดศูนย์ นะครับสำหรับ สองจุดห้า เนี่ยจะเข้าเดือนหน้านะ อันนี้เรา
อ่า
เอาตัวอย่างมาให้ชมกันก่อนนะครับ
นี่นะคะมีครบเลย สามไซส์เลยนะคะทุกคน สวยมาก
เห็นแบบน้ำลายไหล น้ำลายไหล ท้องนะ
<laughs>
สีลุ้งนะ โอ้โห สีลุ้งที่ท้อง
สีโคตรแบบโคตรน่าโดนหมึกเลยอ่ะ
ขายดีที่สุดแล้วนะเวลานี้นะครับ ตอนนี้นะ
อ่า ขายดีที่สุดแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวมาดูตัวต่อไป ตัวต่อไปนะ
อ่า ตัวต่อไป
ตัวต่อไปจะเป็นตัว เอ่อ two-tone red dot นะครับ two-tone red dot นี่สีสดไหม ว้าว ถามว่าทำไมทำไมถึงเป็น two-tone red dot นะครับ สี two-tone เนี่ยเราปรับมาใช้กับเอ่อพวกตระกูลสีสด พวกสีล้วนนะครับ เรามาผสมกันนะครับ ส่วน red dot นะครับถ้านะถ้านะฮะสังเกตดีๆตรงนี้จะเป็นสีขาวนะ อ่ะ สีขาวเห็นไหม เป็นจุด red dot สีขาว
ใช่
แต่ว่าเมื่อโดนตัว ยู วี เนี่ยนะครับ หรือว่าอยู่ใต้ใต้ท้องน้ำที่เป็นน้ำลึกเนี่ย จุดก็จะเป็นจุดสีแดง จุดก็จะเป็นจุดสีแดงเห็นไหมเนี่ยตัดเลย เนี่ยตัดเลย อืม สีแดง โอ้ นะครับสำหรับสำหรับตัว Two Tone Red Dot เนี่ยนะครับ ไอจุดพวกนี้นะครับมันจะคล้ายกับพวกตาของสัตว์ทะเลไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลานะครับหรือว่าเป็นพวกสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังเนี่ยครับเป็นซึ่งเป็นอาหารของหมึกนะครับมันจะค่อนข้างที่จะ ล่อตาล่อใจ เป็นจุดสังเกตนะครับ
อ่า
โอ้ยสบาย และทีนี้เป็นไซส์ หนึ่งจุดแปด นะครับที่มาใหม่
หนึ่งจุดแปดนะคะนี่
หนึ่งจุดแปดนะครับน่ารัก
ไซส์น่ารักมาก
ไซส์ หนึ่งจุดแปด นะครับ สวยมากเลย หนึ่งจุดแปด
ใช่ค่ะ ไซส์ทรงแบบกำลังพอดีเลยอ่ะ
งานชายฝั่งนะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับชิคคลี่
อืม
อีกรุ่นหนึ่งที่ขายไม่ได้ก็คือ
รุ่นหนึ่งรุ่นนี้เลย
อีจีแมน ตัวใหม่ล่าสุดนะครับของปีปีนี้เลยนะ อีจีแมน ตัวใหม่ล่าสุด
อ่า
เป็น Super Glow นะครับ Super Glow คืออะไร Super Glow คือสว่างนานกว่าสว่างมากกว่านะครับ
Super Glow ก็คือสว่าง สว่างมากกว่าปกติ
สว่างนานนานกว่าปกติ
นานกว่า
มากกว่าปกตินะครับ
อ่า
ถามว่าจุดเด่นของตัวนี้คืออะไรนะครับคือท้องมันนะครับ ท้องเขาเนี่ยท้องเขาจะเป็น ยู วี ทางสังเกตคือท้องเขาจะเป็น ยู วี ทำไมถึงต้องทำ ยู วี ตรงนี้เพราะว่าจังหวะที่โยโรยลง จังหวะโยโรยลงเนี่ยนะครับ เขาจะเห็นท้องหมึกก่อน อ่ะหมึกเขาจะเห็นท้องโยจังหวะโยลง
อ่า ค่ะ
หมึกเขาจะใช้ตัวเนี้ยในการที่ว่ายตามหรือว่ายมาหาจังหวะโยโยโรยลงใช่ไหมนึกนะครับนึกภาพตาม หมึกเขาจะเห็นตรงท้องก่อนงั้นเรา ยู วี เราจะย้ำตรงนี้ให้มันให้มันเข้ม เพื่อเขาจะได้ว่ายตามไอตัวที่เป็นเส้น นี่ก็เป็นซีรีส์ใหม่
อ่า
สำหรับตัวนี้ราคาเริ่มต้นเลยอยู่ที่เอ่อร้อยสี่สิบบาทนะครับในขนาด สองจุดศูนย์
ใช่
เป็นซีรีส์
รุ่นนี้ราคาเบามากทุกคน
ราคาเบาใช่
แล้วตรงจุดๆนี้เขาเหมือนแบบคล้ายๆลูกปลาใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่คล้ายพวกลูกปลานะครับ คือเป็นการผสมระหว่างสีธรรมชาติและสีสด นะครับ
อันนี้นะคะ แนะนำเลยราคาเบานะคะ มีครบไซส์ด้วยนะ
มีครบไซส์ด้วย สองจุดศูนย์ สองจุดห้า สามจุดศูนย์
ใช่ มี สองจุดศูนย์ สองจุดห้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะคะ อันนี้ อ่า
โอเค ครับ
อ่าวัน
โอเค
แล้วก็มีอะไรอีกคะ ของเล่นใหม่
ของเล่นใหม่ปีนี้นะครับ
ของเล่นใหม่มีเยอะมากค่ะ Shekary
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะครับแต่ว่ายังไม่มานะอันนี้ของเป็นปีหน้านะครับ
อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นของปีหน้า
ก็จะมีโยจุ๊บนะครับโยจุ๊บ
นี่อ่ะนี่นี่โยจุ๊บนะคะ
โยจุ๊บ
นี่นี่
โยจุ๊บมันดียังไงนะครับเดี๋ยว
อันนี้โยจุ๊บนะคะ ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อันนี้ขนาดเท่าไหร่คะ
ห้าเซนครับ
ห้าเซน แต่ว่าจะเป็นทรงสลิมนะทุกคนอันเนี้ย อันนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าสีนะคะ รุ่นนี้นะ มีห้าสี
นี่
ทรงสลิมแบบว่าตัวผอมๆยาวๆนิดนึง
ตรงหอม
ไม่อ้วนนะคะทรงเนี้ย
คล้ายๆโยเบา
อ่ะคล้ายๆโยเบา
โอเค เล็กมาก ห้าเซนนะครับ
ใช่
ตัวนี้จะเป็นตัวชบาญี่ปุ่น ชบาเขาจะแข็งมากเลย แข็งแบบ แข็งแล้วคมแบบกริบเลยนะครับ เป็นชบาญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ ตัว body เรืองแสง เรืองแสงนะครับ นิ่ม
นิ่มค่ะ
อ่า หมึกจับไม่ระแวง คันนี้ขนาดห้าเซน เราบีบปกติแล้วส่วนใหญ่โยจุ๊บเขาจะตัวใหญ่ๆอ้วนๆ เราบีบให้เล็กลงให้มัน ให้มันไม่ต้านน้ำให้มันมันพริ้วนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ใช้มากในโซนพัทยานะ โอเค ให้พี่มิ้นดูได้
นี่
ชบาคมจริง
ใช่ค่ะ มีชบาแบบ ทรง ทรงญี่ปุ่นเลยนะทุกคน ชบาคมมาก
อ่า
แล้วอันนี้อะคะมันมีอีกอีกไซส์หนึ่งอะ
ไซส์หนึ่งเป็นไซส์ใหม่ของของ Shekary ที่เข้ามาเร็วๆนี้เป็นไซส์ขนาดหกเซน
หกเซน
สำหรับคนที่ไปลงทะเลแล้วแบบอยากได้ใหญ่ขึ้นนะครับ
อ้าว
แล้วก็มีไซส์ที่แบบใหญ่ขึ้นมานะครับเขาจะอ้วนนิดนึงนะครับ
อันนี้ก็จะอ้วนขึ้นมานิดนึงถ้าเทียบกับอันนี้นะ
ใช่ ใช่ แต่ body ข้างในเนี่ยเป็นรูปเป็นรูปเกล็ดปลาเลยนะ จะเห็นเป็นเกล็ดเลยนะ เกล็ดเกล็ดปลาเกล็ดปลา พวกนี้เป็นเรืองแสงทั้งหมดนะครับ
อ่า
งานงานโยจุ๊บเป็นเรืองแสงทั้งหมดนะครับ หกเซนต่างกันนิดเดียวนะครับ
อันนี้ก็จะอ้วนกว่า
อ้วนกว่าใช่ทรงอ้วน
อันนี้ก็จะแบบผอมๆนิดนึง
ใช่ แต่นิ่มนะพี่ลองจับได้นะนิ่มนิ่มนิ่มนะ
นิ่มจริงทุกคน
นิ่ม
เรืองแสงด้วย
เรืองแสงใช่ เป็นของปีนี้นะครับ
เป็นของปีนี้นะคะ มันก็จะมี
ใช่
มีมีสองไซส์นะ มีไซส์อันนี้หกเซน แล้วก็อันนี้ห้านะคะ
ใช่ แล้วก็แม่หนูหางหนูนะครับ ตอนนี้ล่าสุดเราทำ
อันนี้หนู
ขนาดเข้ามาขนาดเป็นขนาดเบอร์ยี่สิบ ที่เพิ่มมาใหม่นะครับ
อันนี้
ใช่ เป็นเบอร์ยี่สิบ อันนี้เบอร์สิบ สามสิบกรัม เบอร์ยี่สิบ เจ็ดสิบกรัมนะครับ
อันนี้
สำหรับ
อันนี้เบอร์ยี่สิบเจ็ดสิบกรัม แล้วก็อันนี้เบอร์เบอร์สิบสามสิบกรัมนะคะ
ใช่ เบอร์สิบ ครับ
ตัวใหญ่กับตัวเล็ก
สำหรับคนที่ชอบไป cast พวกปลาโอ ปลาโอ สีขน พวกสีขนนะครับ นะครับ พวกปลาโอ สีขน สีเสียดนะครับ หรือแม้แต่พวกสละนะครับ ที่ขึ้นฝูงนะครับ พวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ สำหรับตัว แม่หนูของ Shekary เนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษตรงที่ว่า เราใช้เป็นห่วงเนี่ย เราใช้เป็นห่วงของเอ่อ ball bearing นะครับ นี่ก็จะลื่นมากนะครับ ลูกหมุนลูกหมุนก็จะลื่นมากนะ
หมุนได้
เราใช้เราใช้เป็น ball bearing นะ เราใช้ของคุณภาพนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยตรงนี้นะครับ เราใช้เป็นสติ๊กเกอร์ ฟอยล์นะครับ เมื่อเวลาที่ไอตัวแม่หนูเนี่ยฉีดน้ำเนี่ยครับ ฟอยล์เนี่ยมันจะทำหน้าที่ในการสะท้อนแสงนะครับทำให้แบบสามารถเห็นได้ชัดเจนนะในตัวฟอยล์ตัวนี้นะครับ อ่า แล้วแล้วอุปกรณ์เนี่ยพวกนี้เป็นสแตนเลสนะครับ กันน้ำกันน้ำเค็มนะครับ กันสนิมนะครับ ก็ไงฝากไว้ด้วยสำหรับแม่หนู Shekary นะครับ ของตัว ขนาดใหม่นะ F เอ่อ เอฟ ยี่สิบ นะครับ ขนาด เจ็ดสิบ กรัมนะครับ ตีไกลสำหรับใครชอบตีชายฝั่งนะครับ ตีไกลทำระยะไกลนะครับ เราลองตัวนี้นะโอเค
แล้วก็มาที่หางหนูค่ะ หางหนู
หางหนู
หางหนูตอนนี้นะคะ จะมีอยู่ตรงเนี้ย สีสีนี้แต่
หางหางหนูตอนตอนนี้มีอยู่สีสีสีนี้นะ
อ่า หายไปไหนอันนึง
หายไปหายไปโดนลูกค้าหลอยไปแล้วมั้งเนี่ย
<laughs> มันมี มันจะมีสีใสๆอีกอันนึงนะคะ
มีสีใสอีกอันนึง
มันจะมีสีสี
อ่า
แล้วอันนี้มันจะเป็นสีอนาคตใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้เป็นสีที่เรากำลังทดสอบอยู่
อันนี้ที่เรากำลังทดสอบอยู่นะคะว่า
ใช่
จะยังไงดี
เรากำลังทดสอบเรากำลังทดสอบอยู่พวกสีพวกนี้เป็นสีที่กำลังอาจจะเข้ามา รอรอผลการทดสอบ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีหนึ่งใช่
อ่า
นี่ยัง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 ไม่ยังไม่มีเข้ามาพวกนี้
นี่นะคะสีใหม่
สีเป็นสีในอนาคตสีในอนาคต
ใช่ใช่สีในอนาคต
น่าเล่นน่าเล่นทุกตัว
อ่า ชอบไหม สีเขียวนะคะ ทุกคนชอบไหม คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ อยากให้ดูอะไรอีกเอ่ย
ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือครีม
อ่าครีม
ครีมที่จะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ครีมตัวนี้เนี่ยเป็นครีมของทาง Shekary นะครับ เป็นครีมเอ่อสแตนเลสนะครับไม่เป็นสนิมนะเป็นครีมครีมตัวเล็กทำไมถึงเราเลือกใช้เป็นครีมตัวเล็กนะครับสำหรับพวกนานาที่ตกหมึกนะก็รู้อยู่แล้วว่าพวกเดินเกาะหรือว่าต้องเดินไปไกลๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบกอะไรเยอะนะครับครีมตัวนี้มีน้ำหนักเบามากนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็กันสนิม ปากเนี่ยเป็นปากสำหรับหนีบ split ring ได้นะครับสามารถหนีบบิดใส่ split ring สำหรับคนที่ชอบ ไมเออเล่น micro jig ด้วยนะครับมีเล่น micro jig ด้วยก็สามารถที่จะบีบหนีบ split ring ได้นะครับปาก
ดูปากเขาดิ ปากเขาจะเป็นแบบงอขึ้นมาทุกคน
อ่าแบบโค้งๆใช้ง่ายบิดเข้าปุ๊บปุ๊บ่
มันใช้ง่าย ใช
แล้วก็ตัดได้ด้วยนะครับ
ตัดได้ด้วย
ก็สำหรับคนที่ชอบตกหมึกตกปลางานชายฝั่งหรือว่าบนเรือนะครับพกพาง่ายนะครับปกติครีมตัวนี้แค่พกแบบ ใส่นิดเดียวก็ได้แล้วนะครับ
ขนาดเล็กกำลังพอดีเลยนะทุกคน
ใช่พกพกง่ายนะครับครีมพกง่าย อันเล็กนิดเดียวเองอันเท่าฝ่ามือ
ใช่
เล็กนิดเดียว แต่เป็นสแตนเลส
โอเคเลยอันนี้
ใช่ โอเคครับคร่าวๆของปีนี้ก็มีประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับ Shekary นะครับปีสองพันยี่สิบสี่เดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาใหม่นะครับหรือว่ามีสินค้าตัวอะไรมาเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเออสามารถที่จะซื้อได้นะครับที่ช่อง MintMint Channel นะครับมีช่องทางการจำหน่าย
อ่า มาอุดหนุนได้นะคะ
Shopee นะครับ หลังๆมาลูกค้าชอบมากลูกค้าบอกว่าโอ้หาซื้อง่ายหาซื้อง่ายนะครับซื้อทาง่
ใช
เอ่อ Shopee Lazada นะครับได้ครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสินค้าของ
โอเค
Shekary ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
นานาท่านใดสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะคะ search ว่า MintMint Channel นะคะ ชื่อเดียวกันเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MintMint Channel ด้วยนะคะ